นางรุ่งอรุณเมียพี่สุริยา พอมันรู้ว่าพี่สุริยากำลังจะตาบอดเขาก็รังเกียจพี่แล้วก็หอบลูกหนีไปเลยค่ะ
ไม่จริงอะ เธออย่ามาใส่ร้ายรุ่งอรุณนะวาสนา พี่ไม่เชื่อเธอหรอก
ถ้าคุณพี่ไม่เชื่อก็ลองถามคุณแม่ดูก็ได้ค่ะ จริงไหมคะคุณแม่
แม่ครับ ที่วาสนาพูดไม่จริงใช่ไหมครับแม่
คุณแม่คะ
แม่ ทำไมแม่ไม่ตอบผมล่ะครับ รุ่งอรุณก็ไม่ได้ทิ้งผมไปใช่ไหมครับแม่ แม่ครับ